สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะคะ ดูสวยไหม มีเรือ วันนี้มาเดินเล่นกันตรงทะเล มากับหลาน มากับแม่ของหลานเดินนำหน้าไปแล้ว ตอนนี้ก็ทำใหม่ว่าปีก่อนนู้นมันเก่าเนาะ อันนี้ดูใหม่ๆ สวยอ่ะ ดูพระอาทิตย์ดิ ถ้าถ่ายรูปจะสวยนะ
ว่าพระอาทิตย์อะ แสง
แสงพระอาทิตย์เนี่ยสวยไหมคะ วันนี้พามาเดินเล่น ลมเย็น สองแม่ลูกมันวิ่งหนี เขาทำสะพานใหม่ ก่อนนั้นมันเป็นสะพานเก่าๆเขามีนี่ด้วย กลัวลมพัดคนตกน้ำ อันนั้นแม่ลูก แม่ลูกหรือพี่น้องอ่ะเดินแหมกอดคอกันเลย ไปเดินไปเดี๋ยวเขาตกปลา
มันถามว่าแม่ว่ายน้ำเป็นไหมบอกว่ามันเคยเห็นหมาไหมถ้ามันตก <laughs> มันก็เอาชีวิตรอดได้
ไว้ท่าหมาไง ป้าก็ถนัดไม่ใช่อันนั้นมันท่าอะไรละ
หมาหมา
หมามันคุยอย่างเงี้ยอันนั้นมันไม่ใช่แล้วอย่างนั้นอันนั้นมันบินแล้วค่ะ ตาลมาจับกล้องให้ป้าหน่อยดิ ป้าก็อยากจะเข้ากล้องกับเขามั่ง หนูจะบังกล้องป้าตรงนี้นะ
ไม่บังค่ะไม่บัง
เอาพระอาทิตย์ด้วย นี่นะคะพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยดูสิที่อุ้ยเฮ้ย
มาไกลๆแล้วลม
พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินคนจะตกน้ำแล้วทำไมมันไม่ทำตรงนี้ โอ้ยขออย่างนี้พอดีเลยโอ้ยถ้าล่วงไปทำไงเนี่ย
เอาก็บอกแล้วไงถ้าหมาน่ะเคยเห็นป่ะ
โอ้ยมันคงลึกแน่ดูนะเนี่ย
มันก็ลึกอยู่อะป่า
หูยเกือบเลยนะเนี่ยเมื่อกี้ หูยเวียดบิวเฉียดฉิวไปเลย โอเคค่ะจะบอกว่านี่นะคะทะเลของสวีเดนประเทศสวีเดนน้ำเห็นอย่างนี้นะคะเย็นมากใช่ไหมตาล
ใช่ค่ะ
เนี่ยดูสิ ลูกจะมาเข้ากล้องกับฉันหน่อยเนี่ยเมื่อกี้ฉันเกือบร่วงไว้ทำไมตรงเนี้ย ไม้ไม่พอก็ไม่บอกจะได้ไม่ทำ
เขาทำอย่างนี้ไว้อะป้า
อันนี้ยังรูเล็กเมื่อกี้รู
อู้ <laughs> ลมมา หนาว
โอเคแค่นี้แหละตาลพอละ เนาะเล็กๆน้อยๆเก็บตกมาให้ดู นะคะ สวยค่ะสวยมากเลยอ่ะ
ต้องถ้าจะมาลงแพมันต้องแดดแดดเหมือนเมื่อวาน
ใช่ไหม
อืม
มีคนตกปลา
พรุ่งนี้สงสัยมันไม่ค่อยมีแดด
ดูเช็คก่อน
ตรงเนี้ยเขาจะ มาอะไรตั้งแคมป์กันเนาะแถวเนี้ย
ใช่ค่ะแคม
แล้วก็เวลาร้อนจัดๆเขาก็จะมานอนอาบแดดเล่นน้ำทะเลกัน ชีวิตของคนสวีเดน ถ้าบ้านเรานี่พอลงมาก็
แม่พรุ่งนี้แดดจัด
ผิว
ไม่มีเมฆ
เสื้อพ่อล่ะ
ตรงนู้นใช่ไหมที่ว่าขนมอร่อยอ่ะ ใช่ไหมวะ
ตรงไหนป่ะตรงไหน
น่ะ
<laughs> มันที่เข้าห้องน้ำ
ทางไปซันวีคเอนนู่น
ตรงไหนที่ไอ้ตาลบอก
ทางไปซันวีคเอนนู่นน่ะเขาเรียกอะไรตรงนั้นไม่รู้เหมือนกัน
ไหนตาลบอกอยู่ตรงนี้
มันไม่ใช่ตรงนี้
คุณเล่บอก
ทางจะเข้าซันวีค
โอเคค่ะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะเราเยป่านยังไม่มา บ๊ายบาย